ปล่อยปลาปล่อยปลาพี่น้องไปปล่อยปลานำกัน ไปใส่ใส่มาแล้ว เอามาปล่อยสาคือเก่า เพราะว่าน้ำอยู่ในไหนาน่ะ มันเบิดก็เลยไปใส่ไปดักเอา ปลาหน่อยขึ้นมา ทำการปล่อย ปล่อยลงบ่อ โทรศัพท์อุ้ยพุ่นเต้นออกก่อน เต้นท่านกับท่านเด้อ บาย ไปอีหล่าไป เห็นนะ เออ หนีน้ำหน่อยมาเพิงน้ำหลาย ไปอยู่เย็นเป็นสุข